อ่าสวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ อ่า Impact นะฮะ Arena อ่า Challenger นะฮะ อยู่ที่งาน Mega Sale นะฮะ นี่อยู่หน้างานเลยนะฮะ Mega Sale นะฮะ โชว์ นี่เครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะ โดย Power Buy เนาะ นี่อยู่กับคุณวินัยนะฮะ วันนี้นี่มาเจอกันข้างหน้าเลยเนี่ยนัดกันมานะฮะ คือผมมาแหละแกอยู่ที่บูธนี่แหละ แล้วแกเดินมาหานะฮะ มาซื้อน้ำนะ ไปเดินพาผมเข้าไปในงานหน่อยแล้ว
คุยกัน เชิญเลยครับ
ไป จริงๆงานนี้เข้าได้ทุกคนไหม
เข้าได้ทุกคน
ไม่จำเป็นต้องมีบัตรอะไรใช่ไหม
ไม่จำเป็นครับ
อ่า นี่คุณวินัยนะฮะ วินัยพามาดูนะฮะ นี่ตอนนี้อยู่ที่ข้างหน้านะฮะ ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะ ได้กระเป๋าด้วยนะ เขามีกันถึงวันที่เท่าไหร่นะ สิบเอ็ดถึงสิบเก้านะฮะ วันที่สิบหกแล้ว <laughs> เพิ่งมานะ เพิ่งมีเวลามานะ
ครับเอ่อวันแรกนี่เริ่ม
สิบหกแล้วนะฮะ
เริ่มมาตรการเอ่อช็อปคืนภาษีครับ
นะ เหรอฮะ อ๋อ นี่ เดี๋ยวนี้เขามีช็อปคืนภาษีด้วย
คืนภาษีได้ครับเข้ามา
ซื้ออะไรแล้วคุณไปไหนนี่
แล้วผมพามาดู
ฮะ อ๋อ คุณพามาดูนะ นี่เข้าฮอทางนี้นะฮะ ฮอเก้านะ อาคาร Challenger นะฮะ ยัง ยังมีอีก สามสี่ วันนะ มาได้นะ มาได้นะ นะฮะ คลิปผมอาจจะลงวันไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ ลงวันไหนก็วันนั้นนะฮะ นี่ มันมีงานเนี่ยตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า นะฮะ แล้วผมมีเวลามาวันนี้เองนะฮะ วันที่ วันนี้วันที่ สิบหก โอ้ยนี่ Aiwa ขึ้น ขึ้นบอร์ดด้วยเหรอเนี่ย
ครับผม
อะไรเนี่ย จากราคาปกติ สองพัน เอ้ย สี่พันหกร้อยเก้าสิบ
แต่
เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วอะไร
อันนี้ถืออันนี้ถือว่าลงไม่ลงไม่เยอะนะเพราะว่า
บลูทูธ อ่า
ของของ Aiwa แบรนด์เขาเอาสต็อกมาจากร่วม
ฮะ อ่าฮะ
แต่อย่างอื่นนะแต่เป็นสต็อกของโอเวอร์บาย
อ๋อ
มีไอว่านะ
มี Aiwa มาร่วมด้วย
เขาก็เลยให้ให้นิดนึง
อ่า อ่า เดี๋ยวพาผมเข้าไปดูบูธหน่อยไป
อ่ะโปรโปรโปรโมชั่น
ไปดูบูธ อ่า ไหนโปรโมชั่นอะไรบ้าง
คร่าวๆนี้นะ
ไหนคุณอธิบายหน่อยสิ โอ้โห นี่มันตารางตาลายหมดแล้วเนี่ย
ลดสูงสุด สิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โหบางทีไม่รู้เลยเนี่ยคือ
หรือออน
ไอว่าด้วยใช่ไหม
อันนี้ใช้คะแนนอันนี้ใช้คะแนนอันนี้สูงสุดนะ
สูงสุด
อ่าจะเป็นพวกทีวีของไอว่าเนี่ยจะมี
อ่า อ่าฮะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช้คะแนน
ใช้คะแนนได้ด้วย
ใช้คะแนนลดเยอะสุดก็คือคะแนนของบัตร
บัตร Power Buy
เซ็นทรัลบัตรเดวัน
บัตรเดอะวัน อ๋อ ลดได้ด้วย
อ่าลดคะแนนบัตรเครดิตก็ได้
แล้วมีผ่อนบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรพวกเนี้ย
แบ่งชำระมีบางบางรุ่นอ่าลดได้ด้วยแล้วแบ่งชำระได้ด้วยครับ
อ่า ได้ด้วย เนี่ยอลังการไปหมด
ใช่
ผมว่าเอา เอาอย่างนี้ดีกว่า ไปที่บูธแล้วอยากได้ตัวนี้ แล้วคุณวินัยเป็นคนแนะนำโปรโมชั่นถูกป่ะ เพราะว่าบางทีลูกค้ามาเนี่ยไม่รู้หรอกเนี่ย การ์ด X ของ เอส ซี บี อย่างเงี้ย บางทีงงไปหมด
ก็
โอ้โหคุณจะซื้ออะไรป่ะ
ดูฮะ ก็เกือบทุกบัตรนะ
งงไปหมด ยู โอ บี กรุงไทย
ครับผมบาง
อ่ากรุงศรี
บางคนบางคน
อ่ะ เคทีซี First Choice
บางคนไลน์มาถามโทรมาถาม
อ่ะ ไป เข้าไปในฮอนะฮะ คือในฮอนี้ใครมาก็เข้าได้นะ นี่คุณวินัยพาผมเข้านะ แต่จริงๆ เมื่อกี้ผมก็เดินมาแล้วแหละ แต่ไม่เห็นนะ เนาะนี่อันนี้เป็นหน้าฮอนะฮะโอ้โหแอร์มันที่เย็นจริงๆนะ อากาศยิ่งเย็นก็ยิ่งหนาวนี่สิบเก้านะฮะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย คุณวินัยจัดคุณคุณวินัยจัดอยู่ที่ไหนปกติจัดอยู่ที่ไหน
ลงทางนี้เนาะ อ่าเหมือนจะงานแสดงสินค้าระดับ
ฮะ
แนวหน้าไบเทค
นะมีคนเขาแซวว่ายังไม่ส่างเนี่ย
ไบเทค ไบเทคบางนา
อ่าฮะ มีคนเขาสั่งเห็นหน้าทีไรเหมือนกับคุณยังไม่ส่างเลย
ไบเทคบางนาแล้วก็ สไตล์ผมอย่างนี้ครับ
<laughs> นะ วันนี้ทาลิปด้วยนะ
ครับ
อ่า เนี่ยเดินเข้ามาในงานแล้วก็มีทีวีเยอะแยะเลยเนาะโอ้ยมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนี่นี่เขามีพวกเตียงด้วยนะ งานใหญ่เลยเนี่ย ต้นปีเลยเนาะ
ใช่
งานใหญ่นี้ต้นปีเลย วันเสาร์อาทิตย์นี้ใครมาดูได้นะสิบแปดสิบเก้านี่นะ
คุ้ม คุ้มกว่างานอ่าส่งท้ายปีเพราะว่า
รีบมา อ่าฮะ
มีช็อปคืนภาษี
อ๋อ ตอนนี้คือซื้อ aiwa ก็ได้ลดภาษีได้เหรอ
อ่าใช่ครับ
ซื้อสินค้าในงานสามารถลดภาษีลดหย่อนภาษีได้ด้วยช็อปคืนภาษี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ร่วมด้วย
ครับ
อ๋อ เนี่ยก็เดินเข้ามาสดสด
นะครับต้องออกไปกับภาษีนะมีจุดออกไปกับภาษีออกไปกับภาษีให้โดย
ๆฮะ
Power Buy
อ่าฮะ โอเค นี่เราเดินมาสดๆอย่างนี้นะเนี่ย ไหน อ่ะ ไป
อ่า
ฮะ โอ้ยนี่อะไรวะเนี่ย อ๋อ ของ Philips Philips อ่า ไม่เป็นไร นี่มีหลายยี่ห้อนะฮะนี่
อ่านี่โซนเครื่องเสียง
โดนเครื่องเสียงนะฮะ
อันนี้มามาในนามเครื่องเสียงนะ
ฮะ อ่า
เพราะว่าลำโพงปาร์ตี้ลงเยอะรุ่นใหม่ปีนี้
โอ้ถึงแล้วนี่นะฮะ บูธ Aiwa อ๋อตอนนี้อยู่ที่ทางเดินนี้เลยนะฮะ ทางเดิน main เข้ามาเลยเนาะ นี่นะฮะ ก็คือ โอ้โหลำโพงเยอะแยะหมดเลยอะไรเนี่ย ฮะ
ครับ
เดี๋ยวผมขอวางน้ำก่อน นี่โอ้โหลำโพง
อ่า รุ่นใหม่มาเยอะแล้วก็อาจจะรุ่นเก่าแต่ว่าปรับเป็นเจนสอง
โอ้นี่ ไอไอที่ตอนปลายปีที่เราถ่ายใช่ไหม ผมเพิ่งลงคลิปไม่กี่อาทิตย์เองนะ
ครับ
ที่ผมไปถ่ายปลายปีบอกว่ามันเป็น gen ใหม่
ครับ
แล้วตอนนั้นยังไม่รู้ราคา
ตอนนี้รู้แล้ว
ที่บอกว่าเฮ้ยจะขายกันเท่าไหร่ดีวะ
พร้อมแล้ว
ฮะ พร้อมแล้ว คุณเปิดไฟก่อนได้ไหมอ่า
อ่า
เปิดไฟโชว์ เดี๋ยวไม่ต้องเปิดเสียงหรอก เอาเปิดไฟโชว์ มีน้องเขาอยู่ที่บูธด้วยนะฮะนี่บูธ Aiwa นะ มีคนสนใจเยอะนะ จริงๆ ตั้งแต่ทำคลิปมานี้
เยอะ
Aiwa นี้คนสนใจเยอะไหม
สนใจเยอะครับทีแรกมาคนเดียวขายไม่ทัน
นะ
ก็เลยก็เลยส่งมาช่วย
โอ้โห นี่ แล้วเดี๋ยวนี้มี gen ใหม่ gen เก่าเยอะแยะเลย
ครับ
มีไมค์มีไมค์แยกขายไหมไมค์ลอย
อ่าอนาคตจะมีครับ
ตอนนี้ยังไม่มี
อ่าเดี๋ยวดูดูก่อนที่ว่าอนาคตจะมีเพราะว่า
ที่บอกมีมีไมค์ลอยที่บอกว่ามีที่เสียบอะ
มิติใหม่ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเนี่ยมีมีที่เสียบเนี่ยสองอัน
อ่าตอนนี้เจนใหม่ๆเนี่ยจะแถมไมค์แบบมี receiver นะครับ
อ่าอันเนี้ยมีขายไหมเดี๋ยวนี้ไมค์ยังไอว่าทำยัง
จะ Aiwa บอกจะ
จะแต่ตอนนี้ยัง
ยังครับ
อ่า เดี๋ยวค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆนะ
ครับผม
อัปเดตคุณวินัยไปเรื่อยๆก็คือว่า
แต่ ขายทีแรกก็คือขายเป็น
ก็คือกล่องอย่างนี้เลยใช่ป่ะ
ขายเป็นอุปกรณ์เสริม back office นะครับก็คือลูกค้าต้องแชทแชทไปที่แอดมินแล้วก็ซื้อส่งให้ที่บ้าน
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
จะไม่จะไม่มีการมาวางนะครับ
อ๋อมาวางขาย
ใช่ครับ
แหมผมก็อยากอยากได้ไมค์อยู่พอดีนะไม่เป็นไร
อ่ามี receiver ก็คือ
<laughs> ใช่ตัวรับ แล้วก็ใช้กับไมค์ได้สองตัว
อาจจะใช้กับ จะใช้กับรุ่นไหนข้ามรุ่นข้ามแบรนด์นะฮะเขาแค่เอา receiver เสียบ
อ่า แต่อันนี้อันนี้คือแถมซื้อเครื่องเสียงแล้วแถม
อ่าแถมบางรุ่นนะครับ
แถมบางรุ่น
ใช่ครับลำโพงปาร์ตี้แถม
นะ
ทุกตัว
ไหนพวกนี้นะ
Party เจนใหม่จะแถมแบบนี้นะครับ
นี่เหรอไปไอ้ปาร์ตี้หมายถึงตัวใหญ่ๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับทรงทรงตั้ง
เนี่ยแถมทุกตัวเลยแถมคู่แถมแถมกล่องนี้เลย
แถมทุกตัวเจนใหม่จะแถมแบบนี้ ใช่ครับ เซตนี้
แม่ ผมอืมน่าเข้าท่านะมา
สอง เฉพาะ gen ใหม่นะครับ
เปิด ครับผม
ถ้า gen เก่าก็ยังแถมเป็นแบบไม้ถาด
อันไหนเจนใหม่เจนใหม่ตัวไหนบ้าง
ไม่มี อ่า gen เก่าอาจจะหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง
อ๋อนี่ นี่อันนี้คือเจนเก่า
gen เก่า
ไหนไหนเอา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 เถิบไปทางนู้นหน่อยสิ
จะแถมไม้ถาด ครับ
อ่าเถิบไปทางนี้อ่าจะได้แยกออกอุ้ย
อ่ะลูกค้าแจ้งแจ้งความประสงค์ไว้เยอะว่าถ้ามาให้บอกครับผม
อ่า อันนี้คือเจนเก่าโอ้บางเขาเข้ามาไม่ทันงานหรอก
ใช่ครับ
ก็จริงๆมีจัดตลอดแหละเนาะ
ไม่ทัน อ่าแล้วก็ มันจะเป็นสินอันนี้ลดลดราคานี่เหลือตัวโชว์นะ
อ่าฮะ
แล้วก็ราคาเป็นราคาทำราคาตัวโชว์ไว้แล้ว
โอ้นี่รีบมาเลย
ครับ
อันนี้ตัวโชว์หกพันเก้า
ตัวนี้หมดแล้วครับหมดแล้ว
อันไหน
ตัวสุดท้ายขาย
ก็ที่ตั้งอยู่เนี่ย
ขายเมื่อวานนี้ตัวสุดท้าย
เนี่ยนะตัวเนี้ยนะ
อ่าถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะตอนนี้ไม่มีกล่อง แต่ว่า
ตัวนี้ยังซื้อได้อยู่เนี่ย
รับประกันหนึ่งปีซื้อได้ซื้อได้รับประกันหนึ่งปี
ยังซื้อได้อยู่อ่ะ เท่าไหร่หกพันเก้า
ราคาหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ่าแล้วเนี่ยอันนี้เจ็ดพันเก้า
ตัวนี้เจ็ดเก้าเก้าสิบ
ต้องมาซื้อที่นี่นะ
ครับ
ไม่มีส่งนะเพราะว่าไม่มีกล่อง
ขาดแต่กล่องอย่างเดียว
อ่าไม่มีกล่อง่
เอ อ
เนี่ยนะเจ็ดพันเก้าเหรอ
ไม่
นี่นะ
ไม่คู่มือใบรับประกันรับประกันหนึ่งปี
เนี่ยเจ็ดพันเก้า
ครับผม
อันนี้หกพันเก้า อ่ะเรามาดูเจนใหม่กันดีกว่าที่บอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้คุยเรื่องราคาเนี่ยเจนใหม่สองตัวนี้
เจนใหม่อ่า นอกจากดีไซน์แล้วอลังการขึ้นอ่า
มันเหมือนยานอวกาศ <laughs> อ่าอ่าโอเค
อ่า แนะนำคร่าวๆนะว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเทคเทคโนโลยีเอ่อ
อ่า อะไรเนี่ย
อ่ากำลังขับเสียงนะผมวางเปรียบเทียบกันให้ดู
อันนี้ราคาเหรอ ราคาป่ะ
ใช่ครับใช่
อันนี้ราคาของสองตัวนี้เหรอ
อันนี้ราคาเจนเก่า ผมเปรียบเทียบสเปคให้ดู
อ๋อผมนึกว่าราคาสองตัวนี้
อ่า อ่า
อันนี้ราคาเท่าไหร่เอาตัวนี้ก่อน อันนี้เจนใหม่นะ
ครับผม
เจนใหม่เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าพันเก้าสิบ
โอ้โหเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบบาทตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
ครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่หมื่นห้า
อันนี้เท่าไหร่
หมื่นห้า
ไหนไหนคราวที่แล้วเราไม่ได้ดูราคานะเดี๋ยวขอดูราคาหน่อยสิ คือเรื่องของเรื่องคือคราวที่แล้วเรายังไม่ได้กำหนดราคาไม่รู้ราคาแน่นอนเผื่อลูกค้าอยากได้นี่นี่นี่ป่ะ ไม่ใช่นะ
อ่าใช่น่าจะใช่ครับ
ใช่เปล่า ตัวเดียวกันเปล่านี่ไม่คนละตัว นี่
ตัวอันเนี้ย ของอันนั้นอะคริลิกมีจำกัด
อ่า ไหน ตัวนี้
ใช่ครับ
อ่าไหนขอดูหน่อยซิรุ่นไหน รุ่นนี้นะ เอ ดับเบิลยู ไอ ว่าแหละ เอ็กซ์ สองหนึ่งสอง เอ่อ สี่ศูนย์ S อะไร S สี่ D S D S P เออเอา
สองหนึ่งสองสี่ ครับผม
เท่าไหร่หนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
อาหลักๆ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย
อ่า gen สองเนี่ยมัน มันจะต่าง gen หนึ่งไหมนะฮะ
อ่า
หลักๆคือเรื่องเทคโนโลยีครับกำลังขับเนี่ย เนี่ย มันจะบอกว่า input นี่ฮะมันจะมีมันจะแจ้งมันวัตต์ พี เอ็ม พี โอ ด้วย
อ่าฮะ
นะครับครับผม
เดี๋ยวผมต้องใส่แว่นดูเลยเนี่ยเนี่ย นี่คือรายละเอียดของมัน
ใช่ครับ
เนี่ยสองอะไรเนี่ยสองร้อยวัตต์เลยเนี่ย
อ่ายกตัวอย่างเช่น Input แปด แปดสิบ วัตต์ แต่ว่าให้กำลังขับออกมาร้อยวัตต์ หมายความว่ามันจะกินแบตเตอรี่เท่ากับลำโพง
อ๋อเนี่ย
แปดสิบ วัตต์
เออ
แต่ให้ความดังเท่าร้อยวัตต์นะครับ
ให้พลังเสียงออกมา
จะมีเฉพาะเจนใหม่นะ
output power นี่เหรอ
ใช่ครับ
นี่มันพันหกร้อยวัตต์เลยเนี่ย
พันหกร้อยวัตต์ พี เอ็ม พี โอ นะครับ
เออพี เอ็ม พี โอนะ
ตัวนี้จะบอกทั้งสองค่านะครับทั้งอาร์
อาร์ เอ็ม เอส คือสอง
เอ็มเอสและ พี เอ็ม พี โอ
อ่า อาร์ เอ็ม เอส คือแท้คือสองร้อยนะ
ครับ
พี เอ็ม พี โอ คือวัตต์เทียมว่างั้นเถอะ
ถ้าลูกค้า
นะ นี่นะ
อันนี้เป็น Aiwa Aiwa Official Shop นะครับถ้าลูกค้าต้องการแบบเสียงดีชัวร์ๆนะครับ
อ่าฮะ อือฮึ
แนะนำมาแบบลองฟังแล้วก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ก็ซื้อแบบหน้าร้านที่มีพนักงานนะครับ
อ่า อ่ามาลองที่นี่เดี๋ยวนี้มีบูธที่ไหนบ้างนี่
ครับ อ่า เอ่อบูธประจำนะฮะ
เออ
อ่าพูดไม่ได้คนละค่ายกันนี่
อ่าไม่เป็นไรก็คือมีบูธอยู่ในห้างทั่วๆไป
เอ่อ
เนาะอันนี้อันนี้เดี๋ยว
ถ้าถ้าเป็น Power Buy นะ
ส่วนนี้เป็นของ Power Buy
ถ้าเป็น Power Buy เนี่ยอาจจะไม่มีไม่ได้ส่งพนักงานไป
ถูกป่ะ
ไม่ได้ส่งพนักงาน
อ๋อ
Aiwa ไป
มีห้างด้วยเหมือน
จะส่งไปตอนที่จัดโปร
อ๋อ
เช่น ไบเทค Impact
อ๋อ
ครับผม
อันนี้ตอนนี้เราอยู่ Impact เนาะ
ครับ
ก็คือจัดโปรส่งพนักงานไปไบเทคก็มีของ Power Buy
ใช่ ไม่ได้มีทุกวันนะ
อ่าไม่ได้มีทุกวัน
ไม่ใช่เดือนหน้ามา Impact โอ้โห ไม่เจอผมแน่นอน
ไม่ได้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 ต้องต้องติดตามข่าวติดตามข่าวในทีวี
ครับ
ผมก็ผมก็รู้มาจากในทีวีเหมือนกันที่โฆษณาอะไรนะเมกาโชว์เอ้ยเมเมเมกา
ครับ
อะไรนะเมกาโชว์
ครับ ครับผม
ใช่ไหมงานพวก โดย Power Buy
ครับผม
ถ้าเปิดเป็นเงี้ยจะส่วนใหญ่จะเป็น Power Buy
ครับ
นะถ้าอยู่ในห้างส่วนใหญ่จะเป็นของเจ้าของห้างเขา
ครับ
ใช่ไหม Power Buy ก็จะจัดตามหอประชุมศูนย์สิริกิติ์
ศูนย์สิริกิติ์
อิมแพคเมืองทองแล้วก็ อะไรนะที่ไหนนะที
อ่าแฟชั่นไอแลนด์อ๋อแฟชั่นไอแลนด์ไปร่วมกับ
่ แฟชั่นไอแลนด์
บี ทู เอส ก็เครือเซ็นทรัลแหละ
อ่า หรือไม่ก็ ก็อะไรนะไบเทค
ครับผม
ใช่ไหมติดตามข่าวสารถ้าเกิดมีพวก
อันนี้อีกสามวันหมดเนาะ
เมกาโชว์ใช่
ลูกค้าที่ไม่ทัน อ่าไบเทคเริ่มวันที่ยี่สิบเอ็ด
ไม่ไม่ทันก็ลองไปดูที่ไบเทค
เขาแจ้งงานมาเริ่มยี่สิบเอ็ด
อ่ะเหรอ
ใช่
แจ้งเลย
แจ้งแล้ว
ไบเทคมีเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยว เดี๋ยวดูบริษัท
นะไบ
อันนี้ผม สายตรงจากออฟฟิศนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะ
อ่าก็คือคุณบอกได้เลยว่าจะไปที่ไหนนะ
วันที่ยี่สิบห้ามกราถึงวันที่สองนะครับ
หรือ มกรา
ห้า ห้ามกราถึงวันที่สองกุมภา
ไปที่ไบเทค
ไบเทคบางนาครับ
อ่าไบเทคเนาะ อัน นี้
Power Buy ชื่องานคล้ายๆกัน
แล้วก็เดี๋ยวไบเทคก็อาจจะไปศูนย์สิริกิติ์อาจจะไปแฟชั่น
ศูนย์เศรษฐกิจอาจจะไม่ได้ไปเพราะว่า รู้สึกไม่ค่อยมีคน
ไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่เป็นงานหนังสือ
ทั้งงานนะขายไม่ดี
ใช่ไหมอ่าส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือเนาะ
ครับ
ส่วนใหญ่ศูนย์สิริกิติ์จะตอนนี้ก็จะเป็นเมืองทองธานีเนาะใหญ่ดิมกันเนาะนี่ฮอเก้าเนาะ ใครมาไม่ทันไม่เป็นไร
อันนี้ โอ้คุ้มคุ้มค่ามากเท่าเจนหนึ่งปีที่แล้ว
ตามไปเรื่อยๆฮะ
อ่าราคาเท่า
ใช่ใช่ใช่ตัวตัวมันใหญ่มากนะ
ครับ พลังเสียงนี่
ฮะ
คุ้มค่าจริงๆดีกว่าเจนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ น่าจะตัวเบอเริ่มเลย
ต้องมาลองฟังเสียงด้วยตัวเองนะ
นะเอา
ของ Official เนี่ยเขาขอความร่วมมือว่า อ่า ไม่ให้พนักงานอ่ะอัดเสียงให้ลูกค้าฟัง เพราะว่ายังไงมันก็ไม่สมจริง
อ่าใช่ใช่ใช่ไหม
ครับผม ถ้าเป็นพนักงานไม่อัด
เขาเขา
แต่แต่ถ้าลูกค้าอยากจะอัด อัดเองได้ไม่มีปัญหา
เขาขออนุญาตให้ให้ลูกค้ามาฟังเองมันจะได้สมจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ตอนตอนตอนอย่างผมอัดเสียงไปในคลิปอ่ะมันก็ไม่สมจริงหรอกมันก็
ถ้าเป็นลูกค้าหรือยูทูบเบอร์อยากอัดก็อัดได้แต่ว่า
มันมันก็แค่อะไรนะ
พนักงานที่อบรมมาแล้วเขาไม่อัด
มันก็แค่ฟังแล้วมีเสียงออก
ครับ
แค่นั้นเองผมไปถ่ายเครื่องเสียงเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะแค่แค่ถ่ายมันมีเสียงออกแค่นั้น
ครับผม
มันฟังแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้อรรถรสจริงๆหรอก เพราะว่าด้วยความที่ไมค์โทรศัพท์เนาะ
คือ คือลูกค้าที่มาซื้อแบบนี้ลูกค้าจริงจังเรื่องเสียงต้องดีอยู่แล้ว
เหรอ
เสียงดีฉันถึงซื้ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้อย่างนี้บึ้มแน่นอนเงี้ยตัวขนาดนี้นะ
ครับ
บึ้มเนี่ยมันไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ย เนาะแต่ว่าถูกนะหมื่นห้าพันตัวได้บึ้มขนาดนี้เนาะ
ตัวนี้
แล้วโอ้โหนี่มันตั้งขนาดนี้เนาะใหญ่โตมโหฬารจริง
กำลังขับนี่สองเท่าเลย
นะ
อันนี้ร้อยวัตต์ อันนี้
นะ
สองร้อยวัตต์
สองร้อยนะ อ่ะใครสนใจมาดูได้นะอยู่ที่ไอว่านะครับมีมีตลอดนะ
ครับผม
แล้วก็มาดูงานได้นะเนี่ยจะมีหลายตัวนะก็คืออยากได้ตัวเล็กๆฮะ
ตัวนี้ช่วง ช่วงส่งท้ายปีเก่าและปีใหม่ขาดตลาดนะครับ
อ่าตัวไหน
มาละ
ตัวนี้เหรอลอลาก
ก็เลยไม่ได้ถ่าย
ฮะ อ่าถ้าตัวนี้ไม่ได้ถ่าย
ผมจะบอกว่าเจนสองแล้วครับผม
ตัวไหน
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะ
ครับผม
ฮะ
อ่าน
โอ้โหนี่เขาลองเสียงกัน
โชว์ไฟก่อนนะ
เนี่ยนะฮะเดี๋ยวนะ
ขออนุญาตโชว์ไฟก่อน
นี่นะฮะ นี่นะมีหูฟังก็มีนะฮะนี่เขาลองเสียงนะนี่ นะ นะฮะนี่บูธ Aiwa ตรงนี้นะฮะ